สวัสดีครับ บีมาบอกรายการที่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งมีรถคันแรกนะครับหรือเพิ่งหัดขับรถเป็นใหม่ๆวันนี้บีก็จะมาบอกถึงเรื่องวิธีการใช้นะครับแล้วก็ตรวจเช็คเข็มขัดนิรภัยครับว่าวิธีการใช้และตรวจเช็คเข็มขัดนิรภัยเนี่ยเขามีวิธีแบบไหนกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับก่อนที่จะคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับเราก็ต้องปรับบริเวณตรงหัวเสาก่อนนะครับว่าปรับระดับความสูงต่ำของเขาตัวนี้ครับตัวเข็มขัดนิรภัยตัวนี้ครับเขาสามารถปรับความสูงต่ำได้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้เหมาะกับสรีระของเรานะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยความสูงของร่างกายไม่เท่ากันนะครับระหว่างที่เราดึงเข็มขัดนิรภัยมาตัวนี้นะครับเราก็ทำการตรวจเช็คด้วยนะครับว่าเข็มขัดนิรภัยตัวนี้นะครับไม่มีการรอยฉีกขาดนะครับหรือไม่บิดงอนะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปล็อกเข้าไปอย่างนี้ครับ นะครับเมื่อล็อกเข้าไปแล้วนะครับสิ่งที่เราจะสำรวจต่อไปนั้นก็คือตัวนี้ครับตัวเข็มขัดนิรภัยตัวนี้นะครับจะต้องไม่หลุดออกมาจากบริเวณตัวล็อกที่ข้างเบาะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการตรวจเช็คเลยครับว่าเข็มขัดนิรภัยเนี่ยเขาทำงานปกติหรือเปล่า อย่างแรกเลยครับคือสำรวจนะครับว่าเขาเนี่ยอย่างแรกเนี่ยการทำงานเขาปกติคืออย่างแรกเวลาเราดึงเขาเนี่ยนะครับเขาจะต้องดึงออกได้อย่างนุ่มนวลนะครับแล้วก็ดีดกลับเองโดยอัตโนมัติอย่างนี้ครับ แต่เมื่อไหร่ที่มีแรงปะทะหรือเราเกิดชนขึ้นมาเนี่ยนะครับเข็มขัดนิรภัยเนี่ยเขาจะทำการล็อกตัวของเขาทันทีเลยลองดูนะครับเราลองดึงแบบง่ายๆนะครับแล้วพอมีแรงปะทะขึ้นมานี่ครับเขาจะหยุดทันทีเลยไม่สามารถดึงต่อได้นะครับนี่ครับ นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันเวลาเข็มขัดนิรภัยเขาทำงานเพื่อป้องกันกรณีเรารถเราชนแล้วเนี่ยตัวของเรานะครับคนขับเนี่ยหน้าอกก็จะไม่ไปกระแทกกับตัวพวงมาลัยแต่ถ้าเป็นด้านคนขับคนนั่งนะครับตัวหรือหน้าคนนั่งเนี่ยก็จะไม่ไปกระแทกกับตัวคอนโซลรถนะครับยิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดกรณีที่ชนแรงๆนะครับชนแรงๆมากเนี่ยเขาก็จะล็อกตัวของเรานะครับไม่ให้ตัวของเราเนี่ยกระเด็นออกไปนอกรถนั่นเองครับ อันนี้คือวิธีการตรวจเช็คเข็มขัดนิรภัยแบบง่ายๆครับ และสิ่งสุดท้ายที่ลืมไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือวิธีการตรวจเช็คที่หน้าปัดด้วยนะครับว่าเมื่อเราคาดเข็มขัดนิรภัยไปแล้วอย่าลืมนะครับไฟเตือนที่หน้าปัดก็คือไฟเตือนสัญลักษณ์คือการคาดเข็มขัดนิรภัยต้องดับลงด้วยนะครับผมเพราะว่าอะไรครับ ถ้าเราคาดเข็มขัดนิรภัยไปแล้วแล้วไฟไม่ดับ มันมีปัญหาอย่างนี้ครับมีประเด็นก็คือเรื่องของเข็มขัดนิรภัยกับถุงลมนิรภัยเนี่ยเขาจะทำงานคู่กัน นะครับถ้าเราคาดเข็มขัดนิรภัยไปแล้วนะครับแล้วไฟไม่ดับเกิดกรณีรถอุบัติเหตุนะครับเกิดการชนขึ้นมาถุงลมนิรภัยก็จะไม่ทำงานด้วยนะครับยังไงอย่าลืมนะครับเมื่อคาดเข็มขัดแล้วนะครับดูการลื่นของเขาดูการล็อกของเขาและสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็ดูด้วยว่าไฟเตือนของเขาดับลงหรือเปล่าครับแค่นี้แหละครับเราก็จะใช้เข็มขัดนิรภัยด้วยความปลอดภัยแล้วครับผม